น สมมุติอยาก คนที่อยู่ในสตาร์ทอัพนั้นเขาอยากจะกู้บ้าน อะไรเงี้ย Silicon Valley Bank ส่งคนไปช่วยเลยนะ คือแบบช่วยจนกู้สำเร็จ หรือว่า สมมุติอยากจะต้องทำธุรกรรมกับคนที่ไม่ได้เป็น US citizen เขา happy ที่จะทำมาก เพราะว่าอันนั้นคือ culture ของ
เชื่อว่าโอเคเนียน
Tech Startup
พูดถึงว่าแก้
Silicon Valley Bank ก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นที่รักนะครับของ
ทำเนี้ย เจ็บ ผ่าน
พวกบริษัท Tech Startup ต่างๆ ที่อยู่ที่นู่น
คุก
ในอีเวนต์ต่างๆ ที่เป็น Valley แบบอีเวนต์เกี่ยวกับ Tech Startup อ่ะก็จะเห็น Silicon Valley Bank อ่ะเป็นเหมือนกับสปอนเซอร์หลักหนึ่งเจ้าเสมอในแทบจะทุกอีเวนต์นะครับ ก็เลย จาก Tech Startup ที่นู่นอย่างมากมากมากแล้วกัน ก็ตัวเลขล่าสุดมันยังตัวเลขมันก็ยังบอกแบบร้อยแบบเป๊ะๆไม่ได้ เอาประมาณสัก 44%ถึงมากกว่า 50%ของ Tech Startup ที่อยู่ใน US นะครับ มีเงินฝากไว้ที่ Silicon Valley Bank แล้วก็บางเจ้าฝากเป็นธนาคารหลักเลยด้วยนะ ไม่ใช่เป็นแค่แบบฝากเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยบางทีบางเจ้าคือฝากแบบหลักเป็นร้อยล้านเหรียญพันล้านเหรียญอะไรก็มีเลย เพราะว่าเขาไว้ใจใน business ของที่นี่มากๆ เพราะว่ามันก็คือเป็นธนาคารที่ Tech Startup ทุกคนไว้วางใจ ก็ เป็นธนาคารแม้เป็นธนาคารท้องถิ่นแต่ธนาคารก็ใหญ่ ถึงเป็นอันดับที่ 18 ของ US เลยนะครับ มีเงินฝากอยู่ที่ 175.4 พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็มี asset ของธนาคารรวมกันมา 200 209 ซึ่งasset ที่ว่าก็ประมาณมีทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตึก รวมถึงแบบพันธบัตร อะไรต่างๆ ที่ สินทรัพย์ต่างๆ ที่เขาถืออยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่โชว์ไว้เมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับสำหรับตัวเลขล่าสุดเดี๋ยวอาจจะต้องรอทาง auditor report มาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมตัวเลขตรงนี้มันก็ทำให้ผ่อนคลายอย่างหนึ่งว่าdeposit มันยังน้อยกว่า asset ที่มีอยู่ทั้งหมดนะ ดังนั้นมันก็อาจจะสามารถคืนได้ทั้งหมด แต่ความจริงของชีวิตคือ พวกการ audit หรือการ report ไอ้ตรง total asset อะส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวเลขที่ไม่ตรงครับ มันจะเป็นตัวเลขที่มันผันผวนแล้วก็เปลี่ยนได้เสมอ 209 ที่เห็นมันอาจจริงๆอาจจะอยู่แค่ 150 ก็ได้ เพราะว่ามันคือสินทรัพย์ที่มันไม่สภาพคล่องต่ำหรือสินทรัพย์ที่ขายยาก ตีมูลค่าไปตอนนี้อยู่ที่แบบ100 ล้าน ขาย100 ล้านอาจจะขายจริงได้50 ล้านก็ได้ แต่นั้นตรงนี้เราก็คงต้องรอดูว่าสุดท้าย total asset จริงๆอ่ะที่มัน liquidate แล้วอ่ะมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวม ก็เป็นธนาคารที่ถือว่าใหญ่แล้วก็มั่นคง เจ้าหนึ่ง แต่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นและทำให้ธนาคารแห่งนี้ล่มสลายภายใน 2 วันเท่านั้นเองนะครับ จะบอกว่าเหตุการณ์ มันทำให้ล่มสลายภายใน 2 วัน แต่ว่าจริงๆมันมีเหตุการณ์อะไรที่สั่งสะสมมาเป็นเวลาหลายปีนะครับ แต่ว่ามันระเบิดภายใน 2 วันจนเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ อย่างแรกที่ต้องทำความเข้าใจคือ Silicon Valley Bank เนี่ยเขาโฟกัสไปที่ Tech Startup แล้วก็ Tech Sector 100แบบแทบจะ 100%อ่ะ คือเขาทำตรงนี้มีอย่างหนึ่งที่ลืมบอกเออใช่ ธุรกิจตรงนี้นะครับเรื่องของ Silicon Valley Bank อ่ะก็มีเงินมาฝากใช่ป่ะ สิ่งที่มันต่างจากธนาคารอื่นๆ ที่มันเป็นธนาคารทั่วไปอ่ะสำหรับคนทั่วไปคือ คนที่ฝากเงินที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก investor ก็คือประมาณ เอ้ย บริษัทนี้ได้ investment มาใช่ไหม ก็เอาเงินของ investor มาฝากไว้ที่นี่ อะไรเงี้ย ดังนั้นเงินที่มาฝากตรงนี้มันจะผูกกับ เรื่องของ investment ใน tech sector แบบโดยตรงเลยอ่ะ เออ ดังนั้นยิ่งมี tech investment มีการ investment ในtech startup เยอะที่นั่น เงินที่มาฝากในธนาคารนี้ก็จะเยอะ ตรงกันข้ามถ้าเกิดมันมีการ slow down เกิดขึ้น เงินที่มาฝากมันก็จะน้อยลงนะครับ ส่วนเรื่องของการเอามาฝากแบบเอามาฝากเล่นๆ ฝากเป็นธนาคารประจำวันอะไรเงี้ยสำหรับคนทั่วไปอ่ะ Silicon Valley Bank ไม่ใช่ธนาคารที่ตอบโจทย์ตรงนั้น ถึงแม้มันจะทำได้ทุกอย่างเลยก็ตาม แต่ว่าที่นู่นจริงๆ มันมีธนาคารที่มันใหญ่แล้วก็มั่นคงกว่าหลายเจ้านะครับ เขาก็จะไปใช้ที่อื่นกัน US Bank เอ่ย Wells Fargo เอ่ยBank of America เอ่ยอะไรพวกนี้ก็เป็นแบงก์ระดับใหญ่ระดับทั้งประเทศเลย ไม่ใช่ธนาคารท้องถิ่น เขาก็ใช้พวกนั้นกันนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะบอกว่า Silicon Valley Bank เนี่ยผูกกับ Tech Sector แบบรุนแรงมาก คราวนี้อย่างที่บอกไปเมื่อ Tech Investment มันเกิดขึ้นเยอะเงินก็จะฝากเยอะ แต่ถ้าเกิด investment มันเกิดขึ้นน้อยมันก็จะฝากน้อย ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นแล้วเราไอ้ช่วงโควิดนั่นแหละนี่คือช่วงที่มันเกิดเหตุการณ์ slow down ของ Tech Investment แบบอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่ามันไม่มีใครสามารถทำอะไรได้เลยอะคือทุกอย่างมันหยุดอยู่กับที่อะหยุดนิ่งอะดังนั้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมามันก็เลยไม่มีเงิน in แบบที่เขา raise fund ขึ้นมาได้มากเท่าไหร่ เงินมันก็เลยไม่ได้มาฝากในธนาคารแห่งนี้เยอะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเงินเอามาฝากน้อยลง แต่ว่ามันก็มีความต้องการที่จะต้องใช้เงินอยู่เรื่อยๆใช่ป่ะ อย่างบริษัทต่างๆที่เขา run ธุรกิจอ่ะเขาก็ต้องถอนเงินออกมาเพื่อจ่าย payroll payroll แปลว่าอะไรนะเงินเดือน หรือว่าจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆของบริษัท ดังนั้นมันก็ต้องถอนออกมาเรื่อยๆ ในขณะที่ไม่มีเงินฝากเข้ามาเพิ่มคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเนื่องจากอาจจะรู้อยู่แล้วว่าทุกธนาคารอ่ะธุรกิจของเขาคือเอาเงินที่ลูกค้ามาฝากเนี่ยเอาไป invest ต่อใช่ป่ะดังนั้นไอ้เงินที่ invest อะมันคือเงินที่ไม่มีสภาพคล่อง เมื่อใดก็ตามที่มีการถอนแห่ถอนถอนถอนออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะดังนั้นเงินสดที่สำรองไว้ในธนาคารมันจะลดลงเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะไม่มีเงินพอที่จะสามารถให้ใครถอนออกไปใช้ได้อีกต่อไป เนื่องจากว่ามันถูกล็อกเอาไว้ใน investment ต่างๆ ใช่ปะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Silicon Valley Bank คือ มันไม่มีคนเอาเงินมาฝาก แต่มันมีเงินถอนออกมาเรื่อยๆ ไม่ได้ถอนแบบรุนแรงเลยนะ คือถอนเรื่อยๆ เพราะว่ามันต้องการใช้เงินนั่นแหละ จนถึงจุดหนึ่ง reserve ที่ธนาคารเก็บไว้มันเริ่มน้อย และเห็นแล้วว่ามันไม่พอที่จะเอามา ให้คนถอนต่อได้อีกต่อไป ดังนั้นเขาเลยต้องเริ่มเทขายสินทรัพย์นะครับ ที่เอาไป invest ไว้ เพื่ออะไร เพื่อ ให้มีเงิน reserve เพียงพอที่จะให้คนถอนต่อไป คราวนี้ ทำยังไงได้ เขาก็ สิ่งที่เป็นปัญหาคือ investment ของธนาคารเหล่านี้ ส่วนใหญ่มันเป็น investment ใน long term ครับ คือเขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ว่าแบบ เอ้ย เงินถูกถอนออกไปจนไม่มันต้องขายสินทรัพย์อะไรเงี้ย มันเกิดได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเข้าใจว่า Silicon Valley Bank เขาน่าจะบริหารความเสี่ยงได้ไม่ดีด้วย อันนี้คือหนึ่งเรื่อง สุดท้ายก็เลยต้องเลือกขายบอนด์นะครับ ก็คือพันธบัตร ที่เขาซื้อไว้เป็นพันธบัตรระยะยาวครับพันธบัตร10 ปี ซึ่งใครรู้เรื่องพันธบัตรมันก็คือพันธบัตรก็คือพันธบัตรของรัฐบาลซื้อมา แล้วก็เหมือนกับได้ดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ย แล้วก็พอครบระยะก็คือได้เงินต้นคืนนะครับ ถ้าเกิดใครก็ตามที่ขายบอนด์ทิ้งระหว่างทาง มันก็อาจจะเกิด เหตุการณ์ที่ได้เงินกลับมาไม่ครบนะครับ และนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Silicon Valley Bank คือว่า เขาถูกบังคับให้ขายบอนด์ก็คือพันธบัตร ซึ่ง ไม่ขายไม่ได้ เพราะว่ามันตอนนี้ธนาคารเกิดปัญหา illiquid อยู่นะครับ เสียงแทรกเสียงอะไรเสียงอะไรแทรกเอ่ย เราไม่ได้ยินนะ มีเสียงแทรกจริงเหรอ อ๋อ โอเค ผมอาจจะ mute เฉพาะ ตัวเองแน่เลย โอเค เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ เออ ผม mute เฉพาะตัวเอง ผมก็เลยไม่ได้ยินอยู่คนเดียว เดี๋ยวหาก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ